อย่างนี้นะครับเมื่อถ้าเขาตีมานะครับถ้าผมอยู่อย่างนี้ผมรับอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือแนวไม้จะกระโดนแต่ถ้าผมเดินก้าวเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แนวไม้จะผ่าผมไป เขาตีมาเขาตียังไงเขาตีทวนเข็มนาฬิกา ผมก็จะยืมแรงเขาจากทวนเข็มนาฬิกาแล้วหมุนเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นี่คือการทุ่ม นี่คือการพับ นี่คือการจับหัก นะครับ นี่คือการยืมแรงของมวยไชยานะครับ เราจะมาดูการยืมแรงนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้เขาฟันเอาดาบฟันเข้ามานะครับ เห็นไหม ผมจะเอาตรงนี้รับ ผมจะไม่ได้รับกันอย่างนี้ ฟังนะ ผมจะไม่ได้รับกันอย่างนี้ เราจะไม่เอาดาบรับดาบ นะครับแต่ผมจะฟันอย่างนี้ถ้าสมมติมันเนี่ย นี่คือการยืมแรงคู่ต่อสู้ เอาแรงเขาเองมาทำร้ายตัวเขาเองเขายิ่งฟันแรงที่เกิดขึ้นคือ ก็จะเกิดอันตรายกับตัวเขาเองนะครับเมื่อเขาฟันมาครับ เห็นไหมฮะตรงนี้รับตรงนี้ข้างบนตรงนี้ตรงนี้ นะครับนี่คือการยืมแรงของมวยไชยา นะครับ เมื่อเรียนมวย สิ่งที่จะได้เกิดขึ้นคือก็จะได้ดาบด้วยนะครับดูนะครับ ฟันมาครับ อันนี้คือดาบ ถ้าเป็นมวยนะครับ เป็นมวยครับ นะครับทุ่มทับ
จบได้ค่ะลูกตรงนี้
นะครับอันนี้คือดาบถ้าเป็นมวย นะครับ อันนี้คือดาบนะครับถ้าเป็นมวย นะครับ จะเห็นได้นะครับว่าดาบกับมวย จะ เมื่อคุณเรียนคุณได้มวย คุณก็จะได้ดาบไปด้วย นะครับเรามาดูนะครับตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ แต่ครับ ครับ นะครับ อันนี้ร่มสั้นนะครับร่มสั้นหรือกุยเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ ครับ อันนี้หนังสือพิมพ์นะครับ ลองจับดูแล้วไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้จับ มีอะไรซ่อนในนี้ไหม จับดู
แหมใหญ่หรือยังใหญ่ กระดาษขาดก่อนพอดี
นี่นะ เห็นนะไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะครับหนังสือพิมพ์ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะครับ นะครับเราจะใช้หนังสือพิมพ์ตัวนี้นะครับ ครับ นะครับ ทำไม หนังสือพิมพ์ถึงรับมีดได้ เพราะอะไรรู้ไหม มันหนาไม่ใช่หนังสือพิมพ์ทำจากอะไร ทำจากกระดาษกระดาษทำจากอะไร ใช่ถูกหนังสือพิมพ์หนึ่งแผ่นก็คือเยื่อไม้บางๆหนึ่งแผ่น แต่ถ้าหนังสือพิมพ์กระดาษหลายๆแผ่นรวมกัน มันก็จะหนามันคือไม้หนึ่งแผ่นนั่นเองมันถึงสามารถรับ แต่ว่าตัวหนังสือพิมพ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับไม้ถ้าไม้รับมันแข็ง แต่ตัวนี้เมื่อรับแล้วเนี่ยมันสามารถห่อได้ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่น เห็นไหม จะเห็นแล้วว่านี่คือการหัก ก็บิดแล้ว เห็นไหมสามารถตรงนี้หนังสือพิมพ์ ถ้าหรือว่ากระดาษปฏิทินนี่อะไรถ้าเราม้วน ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไรคือท่อนไม้หนึ่งท่อน นะคือท่อนไม้หนึ่งท่อนเพราะครูบอกแล้วว่าหนังสือพิมพ์มันทำจากกระดาษกระดาษนั้นมันทำมาจากไม้เมื่อมันมาห่อนี่มันก็คือไม้นะครับ นะครับโอเคแล้วครับตรงนี้ก่อน